สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเป็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ พึงประสบแก่ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังรายการของเราทุกท่านนะครับ ทั้ง ท่านผู้ฟังในรายการวิทยุนะครับ เสียงอิสลาม ตลอดจน ฟังไม่ทันแล้วไปดูใน YouTube นะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นประโยชน์ทางนั้นนะครับ ท่านฟังไม่ทันท่านก็ไปกดดูใน YouTube ได้นะครับเพื่อจะย้อนเรื่อง อะไรทำนองนี้นะครับ ครั้งที่แล้วผมได้พูดคุยกับท่านผู้ฟังนะครับถึงเรื่องของการนิกะห์หรือว่าการแต่งงานนะ ก็ เราก็คงจะได้สาระหลายประเด็นด้วยกัน ที่ประเด็นต่อมานี้จะคุยถึงมหัด นะมหัดในอิสลามเนี่ย มันคืออะไร บางคนก็บอกว่า มหัด นะ แปลว่าสินสอดไม่ได้ <laughs> เราแปลไม่ได้แล้วจะแปลยังไงกันนะมหัดแปลว่ายังไง ทีนี้ ตามหลักแล้วนี่คำว่ามหัดนะ คือสิ่งหรือทรัพย์สินที่ฝ่ายชายมอบให้กับฝ่ายหญิงในวันนิกะห์ นี่เรียกมหัด ฝ่ายชายพาไปมอบให้ฝ่ายหญิง นะพาไปให้ผู้หญิงเลยในวันนิกะห์ นะนั่นคือมหัด ทีนี้เขาก็บอกว่า ถ้าคำว่าสินสอดถ้าไปแปลคำว่าสินสอด นะ เขาบอกว่าสินสอดนะ มันแปลว่า ฝ่ายชาย พาทรัพย์สิน เงินทองนะไปให้ผู้ปกครองฝ่ายหญิง เนื่องจากการแต่งงานกับลูกสาวเขา แล้วก็ไอ้เงินสินสอดตรงนี้เป็นค่าเลี้ยงดู นะเป็นเงินค่าเลี้ยงดูที่ ฝ่ายแม่ของเจ้าสาวได้เลี้ยงดูเจ้าสาวมาจนกระทั่งถึงวันแต่งงาน นั่นเขาบอกว่าแปลว่าอย่างนั้น ถ้าหากว่า สินสอดแปลว่าเงินที่ฝ่ายชายต้องพาไปให้แม่ของ ผู้หญิงแล้วก็อันนี้ผิดแล้วครับ อิสลามไม่ได้แปลอย่างนั้นแน่นอน เพราะว่าอิสลามนั้น เป็นที่รู้ว่า เงินมหัดหรือว่าที่เราพูดกันว่าสินสอดเนี่ยไงคือเงินที่ฝ่ายชายมอบให้กับฝ่ายหญิงเมื่อมีการนิกาห์ นะเอาไปให้ฝ่ายหญิงเอาไปให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวเอาไปให้เจ้าสาวเนื่องจากมีการนิกาห์ นี่ นะครับ อันนี้เราก็ได้ข้อความจากอัลกุรอาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานว่า วะอาตุนนิซาอะซอดูกอติฮินนะนิฮละ นะครับ ก็แปลว่า พวกเจ้า พวกท่านจงมอบให้กับฝ่ายหญิง ซึ่งมาฮัดของพวกนางโดยความเต็มใจ นั่น จากอัลกุรอานอายานี้เราก็เข้าใจได้ชัดเจนว่า พวกท่านในที่นี้หมายถึงฝ่ายเจ้าบ่าว ใช่ไหม จะต้อง พาซอดากหรือมาฮัดเนี่ยไปให้กับฝ่ายหญิง ก็คือเจ้าสาว ด้วยความเต็มใจด้วย ในกุรอานใช้สำนวนอย่างนั้นนะให้ด้วยความเต็มใจ นะ มันก็ชัดเจน ว่าผู้หญิงให้ผู้ชายไม่ใช่พาไปให้แม่ของผู้หญิงไม่ใช่ นะ เอาละตกลงว่า มหัด เนี่ยนะครับ เจ้าบ่าวให้เจ้าสาว ในวันแต่งงาน นะ ไม่ใช่ให้แม่เจ้าสาวนะครับ เสร็จแล้วมหัดเป็นความจำเป็นไหม จำเป็นครับ ถามว่าไอ้มหัดเนี่ยจำเป็นไหมจำเป็น เมื่อมีการแต่งงานแล้วฝ่ายชายจะต้องมอบมหัดนี่ให้กับฝ่ายหญิง นะ เพราะอันเนื่องจากว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ ท่านได้กล่าวไว้ นะนบีกล่าวว่ายังไงนบีกล่าวว่าลายากูนูนิกาฮุน อิลลาบิวะลียินวะชาฮิไดนี วะมะฮรินมากานะกอลละเอากะซุรอ นะครับ ก็แปลว่าการนิกาห์จะไม่เกิดขึ้น นอกเสียจากจะมี วาลี และพยานสองคน วาลีคือผู้ปกครองฝ่ายหญิง และก็พยานอีกสองคนในวันแต่งงาน และก็มีมหัด นะมหัดนั้นไม่ว่าจะน้อยหรือมากก็ตาม นะครับตกลงว่าเราจะทับศัพท์กันเลยว่ามหัด หรือเราจะไปแปลว่าสินสอด เพราะว่า สินสอดที่ใน เขาแปลกันมาในพจนานุกรมเนี่ยมันไม่เหมือนกับการแปลของเรา นะเพราะว่าสินสอดแปลว่าผู้ชายพาไปให้แม่ผู้หญิงในวันแต่งงานแต่ของเราเนี่ยผู้ชาย พาไปให้เจ้าสาวในวันแต่งงานคนละอย่างกันเลยนะครับ เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วนี่ เราก็จึงน่าจะใช้ทับศัพท์ไปว่ามหัด นะครับ อ้าวตกลงว่า แต่งงานนี่ มันไม่ซอ เว้นแต่ว่าจะมีวลี มีพยาน แล้วก็มีมหัด มหัดนั้นจะน้อยจะมากก็แล้วแต่ มหัดคือทรัพย์สินย้ำอีกครั้งทรัพย์สินที่ฝ่ายชายพาไปให้ฝ่ายหญิงพาไปให้เจ้าสาวในวันแต่งงานนะครับน้อย ก็ไม่เป็นไรมากก็ไม่ก็ดีแล้วแต่จะตกลงกันระหว่างฝ่ายหญิงฝ่ายเจ้าสาวกับฝ่ายเจ้าบ่าว นี่มันเป็นอย่างนั้น นั่นคือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนไว้ แต่ท่านนบี นะครับ ท่านไม่ได้ กำหนดอัตรามหัดเอาไว้แน่นอน นะ ไม่ได้กำหนดอัตรามหัด ไว้แน่นอนว่า จำนวนมหัดที่จะต้องให้หญิงนั้นจำนวนเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนบีไม่ได้กำหนดแน่นอน เมื่อไม่ได้กำหนดแน่นอนก็ ปล่อยให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของฝ่ายวาลีและก็ฝ่ายเจ้าบ่าวนะจะคุยกันเองว่าจะพามหัดไปให้สักเท่าไหร่กับฝ่ายหญิง นะแต่ท่านนบีก็ได้บอกว่าอย่าให้เป็นภาระก็แล้วกันนะ อย่าให้เป็นภาระมากนัก นะกับฝ่ายชาย บางคนก็โอ้เรียกเงินซะ เงิน 500,000 ทอง50 บาท <laughs> บางคนก็มีเงิน 200,000 ทองหีบหนึ่ง20 บาทอะไรทำนองเนี้ยนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า เป็นภาระ มากไป พอเป็นภาระแล้วก็ฝ่ายชายก็ต้องไป หากู้หนี้ยืมสินมาเพื่อจะเป็นมหัด วันแต่งให้กับเจ้าสาว พองานเสร็จก็ปรากฏว่าอ้าว ต้องหาเงินมาใช้หนี้ใช้สินเขาอีกอะไรทำนองนี้มันก็เป็นภาระนะครับ เพราะฉะนั้นนบีจึงบอกว่าหญิงที่ดีที่สุดนี่ ไม่สร้างภาระในเรื่องนี้ นะครับ ท่านนบีกล่าวว่า อินนามินยุมนิลมัรอะติไตซีรอคิดบะติฮาวะไตซีรอซอดากิฮา บันทึกในมุสนัดของอิหม่ามอามัดในไบฮากี ในฮาเกมนะครับ เอาแปลว่า ส่วนหนึ่งจากความจำเริญของหญิง นะ นางให้ความสะดวกในเรื่องของการสู่ขอ และก็ให้ความสะดวกในด้านรับมหัดนบีบอกอย่างนั้น สะดวกในเรื่องรับมหัดนี่หมายความไงก็หมายความว่า ไม่ไปสร้างภาระให้กับฝ่ายเจ้าบ่าว ฝ่ายเจ้าบ่าวเขา พามาให้เท่าไหร่ก็รับเท่านั้นอะไรทำนองนี้นะครับ ไม่ให้มีภาระมากมายในเรื่องของมหัด นั่นแหละนบีบอกว่าหญิงคนนั้นแหละจะเป็นหญิงที่มีความจำเริญ นะ ตกลงว่าหญิงที่จะมีความจำเริญตามที่นบีบอกเนี่ย นะ นั่นคือ ให้ความสะดวกสบายในเรื่องการสู่ขอ นะครับ เจ้าบ่าวเขาไป ส่งผู้ใหญ่ไปสู่ขอ นะ ก็ให้ความสะดวก ต้อนรับขับสู้คุยกัน อะไรเป็นยังไงเด็กชอบกันอะไรกันอ้าวตกลงไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ในเรื่องซอดาก็เอาละเท่าไรก็ ให้พามาเท่าไหร่ก็เท่านั้นยิ่งดีใหญ่เลยแต่บางคนก็สร้างภาระเยอะเลย พอสร้างภาระก็อย่างที่ได้บอกไปแล้ว นะฝ่ายชายก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินอะไรทำนองนั้นเนี่ยนะครับ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนไว้ ครับ ทีนี้เรามาดูว่า บางคนบางคนเนี่ยนะครับ เรียกมหัดเยอะนะ แล้วก็ต้องพ่วงท้ายด้วย500สลึง <laughs> เคยได้ยินไหม ต้องมี500สลึง ด้วย500สลึงนี่ ก็เป็นเราพูดเป็นเงินบาทแล้วก็125บาท สมมุติว่าตกลงกันว่าเงิน 200,000 ทอง10 บาทหรือ20 บาทนะครับเงิน 200,000 ทอง20 บาท อย่างละ10อย่างละ20ว่างั้นเถอะอ้าวอย่างละ20แต่ก็ ไม่เท่านั้นจะต้องมี125 บาทติดมาด้วย เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ เข้าใจกันยังไงไม่รู้แหละ นะ เข้าใจว่าไอ้เงิน125 บาทหรือ500 สลึงเนี่ย มันเป็นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตรงนี้ผมจะย้อนเรื่องนิดหนึ่งเล่าให้ฟังว่า วันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ นิกะห์ ได้แต่งงาน อาลีกับฟาติมาลูกสาวของท่าน นะ อันนี้ฟังไว้ว่า อาลีแต่งงานกับฟาติมา วันนั้นเป็นอย่างไรนบีก็สอบถามอาลี ว่า ท่านจะมี อะไร ที่เป็นทรัพย์สินที่จะพามาให้ฟาติมาในวันแต่งงาน นะ อาลีก็บอกว่าแหม ไม่มี นะเงินก็ไม่ค่อยมี ที่มีก็นี่แหละ มีเสื้อเกาะตัวหนึ่งแล้วก็ม้าตัวหนึ่งนี่แหละที่เป็นทรัพย์สิน เสร็จแล้วท่านนบีก็แนะนำอาลีว่าเอาอย่างนี้ ท่านเอาเสื้อเกาะเนี่ยไปขาย ส่วนม้าน่ะเก็บเอาไว้ ม้าเก็บเอาไว้เผื่อว่ามีภาวะสงครามอะไรก็จะต้องใช้ม้าได้ แต่ส่วน เสื้อเกาะนี่เอาไปขาย พอนบีแนะนำอาลีไซนาอาลีอย่างนั้นอาลีก็ทำ ตามรายงานว่า อาลีนี่ เอาเสื้อเกาะเนี่ยนะไปขายกับอุสมาน ได้เงินมา500 ดิรฮัม นะได้เงินมา500 ดิรฮัม พอได้เงินมา500 ดิรฮัมก็กลับมาบอกนบีนบีก็บอกว่าเอาละ เงิน500 ดิรฮัมเนี่ยนะ เอา พาไปเป็นสินสอดให้กับฟาติมาในวันแต่งงาน นี่คือที่มาของคำว่า500นะครับ ทีนี้ เสร็จเรียบร้อยก็ อาลีกับฟาติมาก็แต่งงานกันด้วยมาฮัด500 ดิรฮัม นะนี่ตามรายงาน แต่ว่าพอมาในถึงในยุคถัดมานี่ มาตีค่า500สลึงมัน500ดิรฮัม1ดิรฮัมเท่ากับ1สลึง โอ้ตีค่าต่ำเหลือเกิน นะ ท่านครับ จะบอกให้ทราบว่า เงินในสมัยนบีที่ใช้เนี่ยนะมันมีสองสกุลด้วยกัน มีเงินดิรฮัมกับเงินดีนาร์ นะครับ ดีนาร์น่ะเป็นเหรียญทอง ดิรฮัมน่ะเป็นเหรียญเงิน นะเงินแท้นะ นั่นในสมัยนบี นะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะมาตีค่าว่า1ดิรฮัมเท่ากับ1สลึง500ดิรฮัมเท่ากับ500สลึง ไม่ใช่เลยครับตีค่าคงไม่ถูกต้องเลยครับ เพราะว่า แค่ในสมัยนบีนะก็ไม่ใช่แล้ว นะครับ มันมีจำนวนมากกว่านั้นเพราะว่ามันเป็นเหรียญเงินจริงๆนะถ้าเป็นดีนาร์ก็เหรียญทองจริงๆเงินก็เป็นเหรียญเงินจริงๆดิรฮัม นะครับนั่นในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทีนี้ ไอ้เขาก็ไปติดมาว่าเอาและ500สลึงเนี่ยจะพามาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้เข้าอังกัดนิกา525 บาท แล้วบางคนเขาก็ถามว่า เอ๊ะถ้าเข้านิกา เข้าอังกัดนิกา125 บาทแล้วไอ้แล้วไอ้ที่ฉันพามา 200,000 เงินทอง10 บาทแล้วไปเอาไปอยู่ที่ไหนกันล่ะ <laughs> มันอยู่นอกนิกาได้ไงอะไรทำนองนี้ก็เลย มีข้อถกเถียงกันอะไรกัน นะนี่มันเป็นอย่างนั้น ท่านครับจริงๆแล้วนี่เราจะตีค่า500สลึง500ดิรฮัมเป็น500สลึงนี่มันไม่ได้หรอกครับ ท่านต้องไปคิดใหม่ทำใหม่แล้วนะครับเพราะว่าค่าเงินเนี่ยมันต่างกันมากเหลือเกินนะครับ เอาละตกลงว่าเราก็ทราบ พอสังเขปนะว่าไอ้500สลึงเนี่ย นะมันไม่ได้เป็นข้อกำหนด นะตั้งแต่ยุคไหนมาแล้วยุคท่านนบีมาแล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันมีเรื่องเล่าว่าอาลีกับฟาติมะแต่งงานกันด้วยมหัด500ดิรฮัมเท่านั้นเอง แต่ถ้าท่านจะตีค่าอย่าไปตีค่าดิรฮัมละ1สลึงก็แล้วกันไม่ถูกต้องแน่นอนครับ ให้เงินในยุคไหนก็ไม่ใช่ ท่านครับอย่างกับเวลานี้นะครับ ประเทศที่ใช้ดิรฮัมเงินดิรฮัมเนี่ยก็มีหลายประเทศ นะ ตัวอย่างเช่นโอมานนี่มีเงินดิรฮัม นะแต่เงินดิรฮัมเขาก็แพงเถอะ1ดิรฮัมนี่เท่ากับ เป็นจำนวนหลายบาทเลย นะ ถ้าอย่างกับเงินดิรฮัมเงินดีนาร์ดีนาร์นี่อย่างกูเวตนี่ใช้เงินดีนาร์ มาแลกเป็นเงินไทยเป็นร้อยหนึ่งดีนาร์ไอ้เงินดิรฮัมนี่ก็ไม่น่าจะ25 บาทอย่างเป็นอย่างน้อยนะอาจจะ30 บาท50 บาทอะไรก็แล้วแต่แต่แล้วแต่ค่าเงินจะ มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ตกลงว่าอย่าตีค่า นะอย่าตีค่าเป็น1ดิรฮัมเท่ากับ1สลึงก็แล้วกันเอาและ นั่นคือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเราไว้ ทีนี้ถ้าเราจะปฏิบัติตามตรงนี้ เราก็ทราบแล้วว่านบีไม่ได้กำหนดตายตัวแน่นอนว่ามหัดจะต้องเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเรามีข้อตกลงกันว่าจะพาไปให้เท่าไหร่เราก็พาไปให้เท่านั้นแล้วก็นั่นแหละถือว่าเป็นสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับสำหรับวันนี้เวลาหมดครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air